โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้พี่สิบจะมาสอนเพื่อนๆทำการ AFK อีเวนต์ไข่อีสเตอร์กันนะครับ และในวันนี้พี่สิบจะมาทำการแนะนำทีมที่สามารถเล่นได้ต่ำกว่า 1 นาทีนะครับ จะมีตัวอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับตัวละครแรกที่พี่สิบใช้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครอย่างโกจิต้านั่นเองนะครับผม ซึ่งโกจิต้าพี่สิบเลือกเป็นในส่วนของตัว hyper นะครับ ใช้เป็น buff มงกุฎ 0.1 นะครับผม ไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ craft อะไรเพิ่มเติมนะ ได้จากในส่วนของตัวอีเวนต์กระต่ายมานะครับ แล้วก็จะเป็นเกลียที่เป็นดาบแจกฟรีตามเลเวลนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะใช้เป็นในส่วนของตัว S นั่นเองนะครับผมสำหรับ S พี่สิบจะใช้เป็นเกียร์กระต่ายทั้งหมดเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็น hyper นะครับผมแล้วก็เป็น 0.1 แต่ถ้าใครมี buff หัวใจหรือ 0.15 นะครับพี่สิบแนะนำใช้หัวใจเลยมันเก่งกว่าแน่นอนครับผม แล้วก็ตัวที่เอาไว้แบกนะครับผมตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างเซเบอร์นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าเซเบอร์เป็นตัวละครสายชนหรือว่าสายแทงนั่นเองนะครับที่สำคัญตัวละครตัวนี้ยังสามารถวิ่งไวอีกด้วยครับคุณผู้ชมไอเทมพี่สิบก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็เอาดาบในส่วนของตัวดาบรุ้งนะครับผมมาให้เซเบอร์ใช้แทนเนื่องจากมันบวก damage ถึง 27%เลยนะครับผมและ skill เซเบอร์ค่อนข้างแรงเลยนะทุกคนและที่สำคัญ cooldown ไวด้วยนะครับและพี่สิบก็จะเอาซันจิมาติดไว้ 1 ตัวนะครับให้มันวิ่งไปต้นเกมนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวนิ้วจะเป็นประมาณไหนพี่สิบจะให้ดูกันนะครับผมเริ่มจากเป็นของ S เลยแล้วกันนะ S พี่สิบจะเป็นวิ่ง 15 damage ธรรมดา 15 นะครับจริงๆอยากได้เป็นดาบแดง 15 แล้วก็ดาบลุงดาบส้มครับดาบส้มขออภัยดาบส้ม 15 ที่เป็น ability damage skill นั่นเองนะครับแต่หาไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรครับ buff มันค่อนข้างสวยแล้วเป็น 15%ทั้ง 2 ช่องนะครับในส่วนของตัวเซเบอร์นะครับพี่สิบจะเป็นในส่วนของตัวดาบส้มนะครับอันนี้พี่สิบอยากได้ 15 ให้กับ S เมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็วิ่งนะครับผมเป็น 14 ซึ่งตัวเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสวยพี่สิบก็เลยไม่รีละใช้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโกจิต้านะครับพี่สิบจะใช้เป็นดาบแดงนะครับผมถ้าดาบแดงเป็น 15 ได้ก็จะยิ่งดีแล้วก็เป็นลด cooldown นะครับผมให้เป็นโกจิต้าเป็นตัว damage พื้นฐานเป็นสายตีธรรมดาตีกายภาพไปนะครับทุกคนแล้วก็ซันจิครับก็เน้นเป็นวิ่งเป็นหลักนะครับ ไปถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการ AFK เลยนะครับผมซึ่งโปรแกรมที่สิบใช้ในการ AFK วันนี้ครับจะเป็น UgPhone นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี UgPhone นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ทั้งบน PC และในมือถือแท็บเล็ตนะครับผมเป็นโปรแกรม cloudphone หรือโปรแกรมจำลองหน้าจอมือถือนั่นเองนะครับพี่สิบวันนี้จะมาทำให้ดูในคอมนะครับผมก่อนอื่นใครที่ ใช้ในคอมก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกเป็น Windows ที่เราต้องการใช้ หรือจะเล่นผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ล็อกอินที่ตรง Google Chrome ตรงนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่สิบขอทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอเพื่อนๆล็อกอินเสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับผม และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการซื้อแพ็กเกจนะครับ ให้กดมาที่ในส่วนของตัวหน้าจอ Buy นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆนะทุกคนเป็น UVIP GVIP นะครับผม GVIP 12 นะครับ KVIP นะครับผม KVIP 12 MVIP แล้วก็ SVIP นะครับ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจเขาก็จะมีสเปคที่ต่างกันไปครับผมทุกคนเนี่ยอย่างนี้เป็น Android 10 นะครับ3 Core 3G 30 กิกนะครับผมตัว GVIP ก็เป็น Android 10 เช่นเดียวกันนะครับ แต่เพิ่ม core มาเป็น 4 core 4G นะครับผม 64 กิกนะครับผมนี่ ซึ่งตอนนี้ครับผมพี่สิบใช้เป็นแพ็กเกจสูงสุดนะครับ เป็น SVIP นะเป็น Android 10 นะครับ ได้ความไวถึง 8 core นะครับผม 16 กิกนะครับผมแล้วก็ 200 กิกนะครับผมตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนถ้าหากใครอยากฟาร์มแบบไม่หลุดเลยนะครับผมอาจจะมีโอกาสหลุดบ้างเล็กน้อยนะพี่สิบแนะนำเป็นตัว SVIP ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวเซิร์ฟเราก็จะมี ping บอกนะครับผมเซิร์ฟฮ่องกง ping อยู่ที่ 54 เซิร์ฟเยอรมนี ping 100กว่านะครับผมพี่สิบแนะนำเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับมันก็จะมีแบบ 1 วัน 7 วัน 15 วัน 30 วัน แล้วแต่เลือกได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการซื้อแพ็กเกจอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมพอซื้อแพ็กเกจมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้หน้าต่างออกมา 1 หน้าต่างนะครับผมซึ่งอันนี้พี่สิบซื้อไว้อยู่ที่ 5 หน้าต่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะเข้าไปทำการตั้งค่าบอทให้ดูนะครับผมหลังจากเข้าเกมมาแล้วนะทุกคนพี่สิบจะขออนุญาตปิดให้หมดก่อนนะครับและสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับผมอย่าลืมใส่โค้ด10 บาทนะครับเพื่อรับเพชร 488 เพชรไปเป็นส่วนลดกันด้วยนะครับพอเพื่อนๆได้หน้าจออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สิบก็แนะนำให้ทำการดาวน์โหลดตัว Auto Click กับตัว Roblox อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมจากนั้นเรามาทำการตั้งค่าในส่วนของตัว Auto Click นะครับผมพี่สิบแนะนำนะครับผมให้ปรับในส่วนของตัวขนาด Auto Click ให้เป็นขนาดเล็กที่สุดนะครับความไวตรงนี้พี่สิบจะใช้อยู่ที่ 3,000 ขออภัยครับความไวตรงนี้พี่สิบจะใช้อยู่ที่ 300 มิลลิวินะทุกคนอ่ะหลังจากนั้นเรากดทำการสร้างใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมพี่สิบจะทำการกดเพิ่มและบวกไว้ 1 ปุ่มนะครับหลังจากนั้นเราย้อนกลับออกมาแล้วก็เข้าตัว Roblox ได้เลยนะครับผมพอเพื่อนๆเข้าเกมมาเสร็จแล้วนะครับเราจะลงในส่วนของตัวอีเวนต์ไข่นะพี่ติ๊บก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปในส่วนของโซนไข่นะครับหลังจากนั้นเราจะกดสตาร์ทไว้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปิดโหวตแล้วก็ให้เขาเล่นไปก่อนนะครับผมตาแรกเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการตั้งค่าแต่อย่างใดนะทุกคนอ่ะพี่สิบจะปล่อยตัวเป็น auto ไว้ก่อนเลยนะครับผมมาเรามาเริ่มทำการเซตปุ่มก่อนนะครับผมก่อนอื่นนะครับพี่สิบจะเอาปุ่มนี้ครับปุ่มที่1นะเอาไว้ตรงซันจินะครับผมปุ่มที่2เราจะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ปุ่มที่3นะครับพี่สิบจะเริ่มอัพตัวละครนะพี่สิบจะอัพเป็นตัวเซเบอร์ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นปุ่มที่4ปุ่มที่5ปุ่มที่6นะครับผม3ปุ่มนี้นะครับพี่สิบจะเอามาทำการอัพเป็นตัวโกจิต้านะครับอ่ะ4 5 6นะครับและปุ่มที่7นะครับผมพี่สิบก็จะเอามาอัพเป็นเซเบอร์อีกทีนะครับผม ส่วนปุ่มที่ 8 นะครับ พี่สิบจะเอามาปล่อยเป็นตัวโกจิต้า ปุ่มที่ 9 นะครับ จะปล่อยเป็นเซเบอร์นะครับ และปุ่มที่ 10 นะครับ พี่สิบจะเอามาปล่อยเป็น S นะครับผม ซึ่งพี่สิบจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 10 ปุ่มเท่านั้นนะทุกคนอ่ะก่อนเริ่มเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะกดปิด autoplay ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ 2 นะครับ พี่สิบจะเอามาวางไว้ตรงนี้ครับทุกคน ตรง retry นะครับ แต่พี่สิบจะปรับความเร็วของปุ่มนี้นะครับ จาก 300 เป็น 500 นะทุกคนนี่ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกด play ไปได้เลยนะครับผม มาดูซิว่านะครับ ระบบ auto ที่พี่สิบทำการตั้งนะ กับทีมนี้นะครับ จะจบอยู่ที่ประมาณกี่นาทีนะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะถัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีนะครับผมบวกลบอาจจะเป็น 1 นาที 2 วิ หรือไม่ก็ 57 58 วิอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าทีมที่พี่สิบเอามานี้นะครับผมจะจบ ถึง 1 นาทีหรือเปล่านะเพื่อนๆ ครับตอนนี้ในส่วนของตัวกระต่ายร่างแรกก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซเบอร์นะครับกำลังลุมถึงกระต่ายตัวที่ 2 อยู่นะทุกคนบอกเลยครับเซเบอร์ค่อนข้างดีนะสำหรับ buff หัวใจนะครับเนื่องจากว่าวางได้ 4 ตัว skill cooldown 10 วินะครับถ้าอัพเต็มนี่ damage คือ 200,000 กว่า 300,000 เลยทุกคนไปครับไปดูกัน นี่ครับพี่สิบจบไปอยู่ที่ 59 วินาทีนะครับไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้นทุกคน และมันสามารถไวได้กว่านี้ครับขึ้นอยู่กับว่าตัวละครมันจะโจมตีโดนหรือว่าโจมตีแม่นยำเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สิบให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่ารอบนี้มันจะจบถึง 1 นาทีหรือเปล่านะทุกคน เรามาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้พี่สิบจะสามารถทำเวลาได้กี่นาทีนะครับ รอบนี้นะครับทำเวลาได้ 58 วินาทีนะครับ ซึ่งไวกว่าเมื่อกี้ถึง 1 วินาทีเลยนะทุกคน ซึ่งเคยทำต่ำที่สุดอยู่ที่ 56 วินาทีนะครับผม แล้วก็ถ้ามันหลุดจริงๆก็อาจจะประมาณ 1 นาที 3 วิครับ โดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีนะทุกคน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการ AFK ใน UgPhone แล้วก็จัดทีมยังไงให้ต่ำกว่า 1 นาทีนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่สิบด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายยูฮู